อืมฤดูหนาวนี่มันหลับสบายจริงๆเลยไม่อยากลุกจากเตียงอ้าวไม่อยากลุกจากเตียงไหมล่ะมึง
โนบิตะ
แม่นยัง <laughs> มีอะไร
<laughs> พรุ่งนี้จะมีงานประกวดทำอาหารแล้วคิดว่าโนบิตะน่าจะลองประกวดดูนะ
เฮียได้เลย
เนี่ยแค่เอาอาหารไปก็ประกวดได้แล้วนะ
อือหือคุณ
ไม่ต้องไปทำที่นั่น
<laughs>
<laughs> วันที่เก้าเนี่ยสิบโมงเช้าถึงโมงเย็นคุณยายไม่ได้รออยู่ที่ลานกว้างนะแค่ยื่นอาหารให้ก็เข้าร่วมได้แล้ว
โอ้ประกวดดีไหมนะม่อนฉันรู้ฉันจะเอาอะไรไปประกวด
ฉันต้องรอดูอาหารคุณโนบิตะนะไปละ
โอเคบ๊ายบาย
เออ
ได้เลยคุณเอตี้ฮะคุณ
แกงนั่นน่ะแกงปลากระปูปลา
ปลาปักเป้า
<laughs> ปลาปักเป้า
แม่ คุณเอตี้คุณจะได้โด่งดังไว้ทั่วเมืองเลยนะคะเพราะอาหารของคุณจะต้องอร่อยมากแน่นอน
ใช่แล้ว
อืม
ถ้ามันไม่อร่อยล่ะ
มึงอย่าพูดอย่างนั้นสิเขาอุตส่าห์ให้ฟรีเรามานะเว้ยเออให้ฟรีก็ไม่ใช่กูไปแลกเปลี่ยนมาอ่ะเฮ้ยคุณเนรันฮะสวัสดี
<laughs> คุณได้เล่า
เฮ้ย กูจะได้เจอพูดแล้ว
รับรับล่อๆนะลางดี
เฮ้ยไงโนบิตะคุงเออกำลังตามหาพูดดีแล้วเหรอฮะเออเฮ้ยใช่แล้วขอโทษที่ยุ่งไม่เข้าเรื่องนะครับโอ้ย <laughs> มึงจั่วหัวมาแบบนี้แต่คุณไม่ต้องไปช่วยงานที่ร้านเหรอคุณเนรันบอกชิบหายเออฉันต้องช่วยอยู่แล้วสิแต่ที่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อครอบครัวต่างหากแล้วว่ามามันเพื่อครอบครัวยังไงฮะใช่แล้วอ่ะเธอถามมาขนาดนี้มันก็ต้องเล่าสินะ
อืม
<laughs> โนบิตะคุงฉันอยากจะให้เธอฟังฉันหน่อยนะ
ยาวแน่นอน
เออว่ามาเลยฮะเธอรู้ไหมว่าพูดน้อยเป็นสิ่งมีชีวิตแบบนายเอออ่ะเราควรจะรู้หรือเราควรจะไม่รู้
<laughs> เราก็ต้องจะรู้ต่อ
เออ
เพราะว่าเราศึกษามาแล้ว
มันก็รู้จริงๆนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าพูดคุณกับพูดผมมันใช่อันเดียวกันไหม <laughs> ไปเราต้องตอบรู้เมื่อไม่นานมานี้รันจีเล่าให้ผมฟังละเอียดเลยแหละว่าพูดน้อยนะมีชีวิตโดยหลบซ่อนตัวจากมนุษย์เมื่อปรากฏตัวบางทีจะทำตัวสนิทกับมนุษย์บางทีก็แกล้งมนุษย์แล้วก็เคยเล่าว่าพูดเนี่ยปรากฏตัวแต่ในหนังสือภาพไม่เหมือนกับที่มีอยู่จริงนะฮะฉันก็เจอหนังสือที่เป็นเล่มเดียวกับที่บอกว่าเคยเจอพูดมันเป็นชีวประวัติที่ไม่ใช่นิทานน่ะเฮ้ย
ชีวะ
ชิกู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  <laughs> ใช่มันคือหนังสือที่บันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเหมือนหนังสือประวัติศาสตร์ยังไงล่ะถ้าอย่างนั้นพูดก็ไม่จริงอย่างนั้นเหรอฮะใช่แล้วต้องมีอยู่แน่นอนแล้วเจอพูดน้อยบาบ้างหรือยังถามได้ดีอะ
ขอบคุณสำหรับคำถาม
ตามที่ชีวประวัติได้เล่าเขาบอกว่าผู้ที่เจอผู้เนี่ยจะมีความสุขความสุขที่ว่านั้นก็คือชื่อเสียงเงินทองหรือแม้แต่ความสุขแสนวิเศษ
ไม่ใช่แค่
ความสุขแสนวิเศษเรื่องนั้นอ่ะฉันก็ไม่รู้หรอกนะอ่ะแต่ฉันต้องตามหาพูดน้อยให้เจอครอบครัวท่านถึงจะได้ข้ออ่าความสุขแสนวิเศษให้ได้ยังไงล่ะถ้าทำอย่างนั้นแล้วก็ทั้งเอตี้ทันทีเราคงจะดีใจมากๆใช่ไหมล่ะ จริงด้วย เออชีวประวัติไม่ได้เขียนไว้หรอกครับว่าความสุขคืออะไร อาจจะเขียนไว้ก็ได้นะ แต่ฉันจำไม่ได้เหมือนกัน อ้าว
เอา
ลุง อะไรเนี่ย งั้นก็เอาชีวประวัตินั่นมาอ่านอีกรอบสิครับ เออ คือว่านะ มัน มันหายตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเด็กแล้วนะ เอ้า คุณ ฉันอุตส่าห์เก็บรักษาอย่างดีนะดันทำหายไปซะได้ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็จะหาให้เจอ ต้องหาให้เจอ แล้วเอาความสุขมาแบ่งให้ครอบครัวให้ได้เลยอ่ะ นั่นแหละคือความฝันของฉัน เอิ่ม อย่าทำให้คุณเอตี้กับทีมเราลำบากเลยนะฮะ
อืม
นั่นสิ วันนี้ฉันกลับก็แล้วกัน เฮ้ย ขอบคุณที่ฟังนะโนบิตะคุง โอ้โห
โอ้โห
กลับง่ายว่ะ ชีวประวัติของภูตน้อยกับความสุขแสนวิเศษที่จะแบ่งให้ครอบครัวงั้นเหรอ พอเขาเล่าอย่างกระตือรือร้นก็รู้สึกว่าไม่ควรพูดเรื่องงานเลยอะ แล้วก็ยิ่งน่าสงสัยเรื่องพูดเข้าไปอีก อืม cutscene ครบแล้วเว้ย กูจะได้เจอกับภูตแล้ว
ในที่สุด
<laughs> กูจะได้ไม่ต้องรดน้ำแล้ว ที่เราไปหาภูตกันเถอะ <laughs> ฉันมั่นใจนะว่าฉันจะต้องเจอภูต เพราะว่าเราไปดูมาแล้วนะคะ ว่าต้องมี cutscene ครบห้าอัน ว่าเราครบแล้ว และแล้ว cutscene ภูตน้อยก็ได้มาถึงเราสักที
โดเรมอนหาอะไรอ่ะ
มอนมาทำอะไร แม่ชงโคตรๆกูบอกเลย
ไงโนบิตะนายก็มาเดินเล่นเหมือนกันเหรอนี่คือการเดินเล่นของมึงเหรอ
เออโดเรมอนก็เหมือนกันเลย
ใช่แล้วไปด้วยกันไหม
แน่นอน มา มาเดินไกลมากเลยนะเราอะ
ไม่มันไม่เหมือนเดินเล่นเหมือนหาของเมื่อกี้ไปกันเลย
เออ ดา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 อืมวันนี้อากาศเย็นดีจริง เย็นดีจริง <laughs> เย็นจริงๆ อ้าว มอน
เอา
มอน กูคุยกับมึงนะมึงหายไปไหน มอน <laughs> มอน ปล่อยกูคุยคนเดียวละเนี่ย มอน
หาฉันให้เจอสิโนบิตะ
มอน อะไรเนี่ย ตรงนี้มีอะไร นี่ตรงนี้มีรองเท้าด้วยแฮะ
น่าสงสัย
ยาวไปถึงข้างในเลยอ่ะ อุโมงค์กาลิเวอร์งั้นเหรอ มันคืออุโมงค์อะไรวะ เฮ้ย ลองเข้าไปดูแล้วกัน
Come on
มอนจ้า เจอโอ้
โอ้โห
มอนมอนเป็นไรเปล่ามอน
มอนไม่น่าเลยมอน
อืม
เออโนบิตะเมื่อกี้ฉันล้มไปที่ที่ที่ไหนเนี่ย
มึงล้มลงมายังไงเนี่ย น่าจะไปข้างในต้นไม้นะ ตกต้นไม้ในป่า กิ้ง
กิ้งกรุบ
มีกะมีอุโมงค์กาลิเวอร์อยู่แหละ อ้าว ทำไมอยู่ดีๆหูอื้อ
อุโมงค์กาลิเวอร์อย่างเงี้ยเลย
เออ เออ ฉันเห็นรอยเท้าก็เลยเข้ามาดูอ่ะ ที่นี่มันที่ไหน
มีโต๊ะมีเก้าอี้อยู่ด้วยหรือว่าจะมีใครอาศัยอยู่ที่นี่กันน่ะ
นั่นไงสุดขอบห้องอ่ะ
เด้อ สาหร่ายพันหัวเหรอลูกเวอ
เอ้ยมีมีมีคนมีคนคนเป็นใคร
เหมือนจะไม่ใช่คนนะคะ พวกเดียวกันเหรอ ไม่ความว่าไง
เธอเป็นใครอ่ะ
ฉันชื่อแอคเคอร์เธอเป็นพวกเดียวกับฉันหรือเปล่า
พวกไหนล่ะเนี่ย
พวกไหนอะเอ๊ะฉันเหรอ
อ๋อ
พวกฉันคือพูดน้อยเธอไม่ใช่พูดน้อยเหรอ
พูดน้อยใช่ที่คุณเนี่ยเขาพูดถึงหรือเปล่าเนี่ย
อ่าเรื่องนั้นช่างเถอะถ้าเธอเป็นพวกเดียวกันกับฉันก็ช่วยฉันหน่อยเถอะ
ช่วยอะไร
อ่ะฉันไม่ใช่พวกเดียวกันกับเธอหรอก
อ้าวตัดฟันอีก
ไม่ใช่พวกเดียวกันหรอกเหรอ
เอาไปตัดฟันน้องอีกกูรู้สึกแย่มาก
ช็อต feel มากเออฉันเป็นหุ่นยนต์ที่มาจากอนาคตอ่ะ
มึงเล่าเลยเหรอ
หุ่นยนต์เหรอ จะเป็นอะไรก็ช่างแต่ช่วยฉันหน่อยสิ
เอ้ามีอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เออพวกฉันใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างสงบสุขมาตลอด แต่มนุษย์พาตัวเพื่อนๆของฉันไปอะดิ
อ้าวถูกพาตัวไปอ่ะโดนลักพาตัว
ไม่น่าจะมีคนพวกที่ทำอะไรแบบนั้นน่ะ
เออกูเห็นด้วย
แต่เพื่อนๆของฉันถูกพาตัวไปไม่ผิดแน่
อือหือเพื่อนที่บ้านเนี่ยหน้าตาเป็นไง
ฉันมีเพื่อนอีกสี่คนน่ะคีชารัมที่สวมหมวกคีรอนที่สวมไห
อือหือกูไม่แปลกใจแล้วกูไม่แปลกใจ
โออิซุมิสวมแว่นตาดำน้ำและดิมี่ที่สวมเห็ด
โลอิซึมิ
โลอิซุมิ เออประมาณเนี้ย
<laughs> มีเยอะเหมือนกันนะ
สี่คนเอง
ชื่อมันยาว
<laughs> แต่ละคนสวมสิ่งที่มนุษย์ใช้งานอยู่เลยโดนพาตัวไปอ่ะ
เออเขาอาจจะเข้าใจผิดไง
โนบิตะเราช่วยกันตามหากันเถอะ
โอเค
ช่วยฉันด้วยนะ
ได้เลยถ้าไม่ช่วยกูคงไม่ได้พวกมึงใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ได้ดิ
ขอบคุณมากนะ
ต้องมีผลตอบแทนนะ
นี่มันทำดีหวังผล พวกเขาแกล้งปลอมตัวเป็นสิ่งของไม่ให้มนุษย์เห็นตัวถ้าไม่เข้าใกล้แล้วพูดว่าพูดน้อยออกมาเถอะก็จะไม่ยอมปรากฏตัว
พูดน้อยออกมาเถอะงั้นสินะ
ถ้าเจอสิ่งที่คิดว่าน่าจะใช่ก็ลองพูดดูแล้วกันนะ
โอเค นั่นสินะ
ฉันว่าพวกเขาต้องปลอมตัวเป็นสิ่งของในบ้านใครสักคนแน่ลองตรวจสอบดูแต่ละอย่างนะ
ได้เลย อืมเข้าใจแล้วแล้วเราได้เจอกันแน่นอน นะ เข้ามาอีกรอบ
โนบิตะดูนะ
อะไร อันนี้เรา
ทุกคนอยู่กันครบแล้ว
อันนี้เราไปหาคนมาครบแล้วนะทุกคน
นี่ทุกคนอยู่นี่
<laughs> อ้าวขอบคุณมากเลย
น้อง
จริงเหรอดีแล้วล่ะ ทั้งหมดนี่ก็เพราะโนบิตะเลยนะ
ถ้าขืนอยู่ตรงนั้นไปแล้วก็ดีมี่โดนเขมือบแน่
<laughs> เอานะ ฉันเองก็เกือบโดนเอาไปลงทะเลแล้วเหมือนกันน่ะ <laughs> เกือบตายห่าแล้ว
โอ้
แต่ทางฉันน่ะสงบสุขมากเลยนะ
พวกเธอมันเอื่อยเฉอยสิ
โอ้โห แอคเคอร์ใจเย็นๆพอมาอยู่รวมกันแล้วมันสุดยอดไปเลยอ่ะ นี่เราให้สิ่งนั้นกับโนบิตะก็ดีไหมอ่ะ
ที่จริงฉันก็เตรียมไว้แล้วล่ะ
ให้อะไรคะเอ๊ะจะให้เหรอให้อะไร
ก่อนที่แต่ละคนจะโดนพาไปมีของประหลาดตกลงมาจากฟ้าน่ะ
โอ้ตกใจมากเลยล่ะตอนนั้นน่ะ
อืม
อืม
ของอะไรกันนะนี่ไง
โอ้โหกูก็นึกว่าเป็นของช่วยทำฟาร์มเดคอปคอปเตอร์ไม้ไผ่นี่นะ
ประหลาดใจจัง
เอ้า
อ้าวนี่เป็นของโนบิตะหรอกเหรอ
ใช่ฉันทำตกน่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่นับเป็นการตอบแทนโนบิตะนะที
เอาเฮ้ยเท่านี้ก็พอแล้วเชื่อกู <laughs> ถ้าใช้ไอ้คอปเตอร์ไม้ไผ่นี่บินไปเก็บของนี่กูจะฟินมาก <laughs> เออไม่เป็นไรแอคเคอร์เอามา
เออ อืม
<laughs> ตอนนี้ก็พอแล้วแหละนะ
ไม่ได้หรอกแค่นี้จะไปพอได้ยังไงอาจจะเป็นของที่มีทั่วไปก็ได้นะ
เอาจะดีเลย คุณโนบิตะช่วยรับไปด้วยนะคะ
ใช่ใช่จะต้มยำทำแกงไงก็แล้วแต่เลยนะ
ขอบใจ
แต่ยังไงก็ขอบคุณนะ
อย่าปล่อยให้มนุษย์เอาตัวไปอีกนะ
อืม จะเตรียมของขวัญไว้ให้นะถ้าโนบิตะอยากได้เมื่อไหร่ก็มา
ได้เลยกูจะวกกลับมาเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> จบคดีแล้วเลยสิเว้ย
<laughs> จริงสิของตอบแทนอีกอย่างหนึ่งนะ
<laughs> อะไรเหรอ
พวกเราทุกคนจะไปช่วยงานโนบิตะเองไงล่ะ
โอ้โหสิ่งที่ใฝ่ฝันเลย
อืมพวกเราอยู่ที่นี่ตลอดถ้าอยากให้ช่วยงานก็มาบอกนะ อ่าจะไปช่วยงานตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายนะฉันจะช่วยรดน้ำเก็บเกี่ยวพืชผล
โอเคฉันจะช่วยให้อาหารไก่ในเล้าอ่ะนะ
ฉันจะช่วยเก็บผลผลิตในเล้าไก่ละกัน
ฉันจะช่วยให้อาหารสัตว์นะ อือหือ มีอยู่สองคน คิซารัมจะช่วยเก็บผลผลิตในคอกสัตว์แล้วก็รีดนมนะ เฮ้ยจะดีเหรอ โหย
โหเกรงใจแย่เลย
โนบิตะมึงอย่าเกรงใจเลยเชื่อกู
เออแย่อยู่แล้วเพื่อนโนบิตะไงล่ะเนอะทุกคน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่แล้ว
โอ้ทุกคนซาบซึ้งขอบคุณนะ
<laughs> ถ้ามาขอหนึ่งครั้งจะไปช่วยสองวันนะ
สองวันเองไง
<laughs> ไว้สนิทกับพวกเราเมื่อไหร่จะไปช่วยนานขึ้นแล้วกันแต่ว่าถ้าไปช่วยหลายครั้งเข้าก็จะเริ่มไม่อยากไปช่วยแล้วอ่ะนะ
เอิมโอเค
<laughs> อ่าพอถึงตอนนั้นก็มาสนิทกันอีกนะแล้วจะกลับไปช่วยอีก
ได้เลย ถ้างั้นจากนี้ไปมาสนิทกันนะ
อืม
อือหือ กูแวะแน่นอน <laughs> อาจจะไม่ได้แวะมาขอความช่วยเหลือนะฮะอาจจะแวะมาซื้อของ
ใช่แล้ว
น้อง
นี่เราเตรียมมา
มีธุระอะไรกับกิสลัมเลยไม่ไม่ฉันจะคุยกับไอ้ ชื่ออะไรนะแอคเคอร์
ชื่ออะไรนะ <laughs> แอคเคอร์
กูต้องเล็งก่อนหรือเปล่านึกว่ามันคุยได้ทุกคนวะมันคุยงานมัน
น่าจะใช่
นี่คือสิ่งที่ฉันพูดเมื่อวันก่อน ขอบคุณครับมาสึตะกิไปเลยลุงพอดีเลย
ลุงยาเมะ
<laughs> ฤดูนี้มันไปเก็บเห็ดมาสึตะกิจากไหนฟะ
โอ้โห
เออแอคเคอร์มึงจะคุยกับกูไหมนี่คือสิ่งที่ฉันพูดเมื่อวานอ๋อ
อ๋อคอปเตอร์ไม้ไผ่
เมื่อไหร่กูจะได้ซื้อของ
<laughs>
น้อง
ทักทายก่อนทักทายก่อน
พูดมาเถอะ อ๋อนี่ไง
อ๋อ ร้านพูดน้อย
ฮ่าฮ่ามีอะไรบ้างเนี่ย กระป๋องสีฤดูฤดูใบไม้ผลิ โอ้โห
ว้าว
เฮ้ยเชี่ย
มีของขายมากมายแต่เรามีแค่สามสิบสามขยะเอง
เอิ่ม โอ้โห สุดยอด
เราก็จะ
สอนกามเทพ
โอ้
คันเบ็ดตกปลาบนดิน ของวิเศษที่ใช้ในการตบสิ่งของที่อยู่ในพื้นดินเหรอ
ใช่แล้ว
เพื่ออะไร คนที่โดนสอนนี้จะสนิทกับชาวบ้านเร็วขึ้น นั่นแน่ เอา
เอ๊ะคิวปิด
เอาไปฉีด เอาไปฉีด เอาไปยิงใส่อันนั้นได้ไหม หมอกับคุณเซรูน่า <laughs> สวนอาหาร
โอ้ โอ้ย
หว่านลงไปแล้วจะปลูกสวนอาหารได้สิบวัน
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ไอ้สวนอาหารนี้น่าสนใจ แต่ว่าอันนี้น่าสนใจกว่า
เนี่ย ใช่เมฆที่เราแบบว่าเว้นไว้ <laughs> ไม่ได้เว้นไว้ดิ
<laughs> เจตนาเลยแหละ ไอ้สวนอาหารที่ฉันเฮ้ยนี่เขาว่า ชาวบ้านเนี่ยมีคนชอบอาหารเยอะ
เออ
ถ้าเราไปโปรยแล้วเราอาจจะได้อาหารที่พวกเขาชอบก็ได้ดีกว่า โดยที่เราไม่ต้องทำเอง
เอ้ยความคิดที่ดี
อ้าว อะไรเนี่ย
อ่านี่ใช้ยังไงเหรอ
เมฆปรับสภาพอากาศ เออ ฉันไม่รู้ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวมันจะมั่วๆเอานะ
มั่วเอา เอ๊ะถ้าใช้ไม่ระวังมันอันตรายนะ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
อ่าไปเรียกโดเรมอนมาดีกว่า
เฮ้ย ยังไงซะตัวกูใช้ไอมอนก็มา
เราหนีกันแล้วเหรอสองคนนี้เนี่ยโนบิตะ
โอ้โห
มันออกไปเรียกได้ไง
มีอะไรมอน
ได้เมฆฝนฉบับย่อมาสินะ
เจ้านี่ใช้ไงอ่ะ
ถ้าวางไว้ในฟาร์มก็จะมีฝนตกมาลดน้ำให้
โอ้โห สะดวกมาก ไอ้คือกูไม่ใช่
ใช่ไหมล่ะ
นี่แหละสิ่งที่ข้าต้องการ
อืมได้สิ
ขอบคุณนะมอน
ฮู้ฮู้ฮู้
เนี่ย กูจะมาซื้อบ่อยๆเลยน้อง ที่จริงควรให้สิ่งนี้เป็นของตอบแทนนะ เข้าใจไหม <laughs> เก็บหมดประโยชน์แล้วมึงอ่ะ ดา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  มาครับ
นี่ละช่องที่เว้นไว้เพื่อเธอ
ว่าแต่ กูต้องมาหันหน้าหันซ้ายหันขวาเหมือนกับไอ้ ถุนไลกาไป
<laughs>
<laughs> ชิซุกะ ถอยไป
ชื่อกะกลับมา
เธอหมดประโยชน์กับฉันละ
เฮ้ย มาถึงไอ้โดเรมอนทองนั่นเหรอ
โอ้โห เออ ถ้าขายได้ก็กูก็อยากขายนะ <laughs> จริงๆ
<laughs> นี่
นี่แล้วเราก็ไปเอาผักมาโปรยนะฮะ ในที่สุดสิ่งที่เราต้องการก็ได้เป็นจริงสักทีนะฮะ เราได้เจอกับพูดแล้ว โยโฮ
เย่
กว่าจะได้เจอ
ก็จะคุยกันจบ
เออ ใช่
พูดน้อยอะไรว่าพูดมากที่หายเลย
<laughs> มึงด่าใคร
<laughs> อุ้ย
มึงด่าใคร แม่
มันกระทบกระทั่ง
อืม จะเกิดการกระทืบกันตรงนี้ไหมพี่น้อง
อุ้ยใจเย็นกัน
แม่รู้สึกปิติยินดีเหลือเกิน แต่ว่า เออ ต่อไปนี้การลงเหมืองจะไม่ จะไม่มีการเรียกร้องหาแร่หาอะไรนะฮะ หาเศษขยะเท่านั้น
หา เออหาขยะอย่างเดียว
โอ้ แต่มันก็ว่าขุดได้เยอะอยู่นะ ทำไมมันดูน้อยจังเนาะ
อืม
เสียดายอ่ะ
ไม่เป็นไร
ครั้งหน้าเราต้องได้ใหม่
หน้าหนาวยังอีกยาวไกล
เออ เอาไว้ไหนดีมึง
โดเรมอนเธอจะอยู่ตรงไหน
อยู่แถวๆนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาจัดทรงก่อน
อืม
ฉันกำลังคิดว่าฉันจะทำแปลงดอกไม้หน้าบ้าน ปูออกมาเลย แล้วก็เอาเมฆมาวางตั้งอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แต่กูไม่รู้จะได้หรือเปล่า
<laughs> อ่ะอ่ะก็คิดไว้อย่างนี้ก่อน
<laughs> ยังไงเพราะเราต้อง อ่า เพราะเราต้องทำทางเดินอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่
จะว่าไปได้มา ได้แปลงมาแบบนี้มันก็ดูสะอาดตาดีนะ เดี๋ยวไปเอา มีวัตถุดิบสำหรับทำพวกทางเดินก่อน ค่อยว่ากัน
โอเค
เนี่ย นี่เป็นฤดูที่รู้สึกมีความสุขที่สุดแล้วทุกคน <laughs> แม่งเป็นฤดูฟาร์ม
แล้วดูฟาร์ม
<laughs> ที่แบบโอ้ จะได้ฟาร์มแล้ว
ฟาร์มเห็ดทัฟเฟิล
ไม่
<laughs>
ไม่ต้องแดกไอ้เจ้าไอ้สตูดิโอ ไอ้ตายเถอะ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันไม่เกิด
ความหวังริบหรี่
เออ เช้าวันใหม่ได้มาเยือนแล้ว วันแห่งความสุขสบายที่จะไม่ต้องรดน้ำ <laughs> คุ้มกับที่กูพยายามจะเกิด
เย่
กูเดแล้ว
แต่ก็ต้องรดดอกไม้อยู่ดี
เออ เพราะมันมีแค่หกช่องอะนะทุกคน
<laughs> รอหน่อยรอให้พัฒนาอุ้ยตาย
อ๋อ สองชั้น
ไม่ได้เถิดการทำร้ายกันเกิดขึ้นนะขอแก้ตัวก่อน
<laughs> ร้อนตัวนะมึงอะ <laughs> ร้อนตัวนะมึง หน่อย
รดน้ำไปค่ะ
นี่ สโนว์ดอกเมื่อไหร่มึงจะโตเนี่ยกูจะอ้อยได้แล้วเว้ย คุณเฮนเล่น คุณเฮน่าวะซาน
คุณเทียน่าคือใคร
คุณเฮเรนนี่ไง
คุณแฮนนาหรือเปล่า
นี่ มันลดให้เลยแบบรู้สึกดีมาก การขุดช่องที่เท่าสมแล้วที่คุ้มกับการหาข้อมูล <laughs> เฮ้ย มึงว่าพูดเนี่ย มึงจะจ้างใคร
ไม่ไม่จ้างสักตัวได้ไหม
ทำไมอ่ะ เขาอุตส่าห์เสนอตัวว่าเขาจะให้ช่วยงานมึง
เผื่อมันทำงานแบบไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยแอบกลัวตรงนี้นิดนึง
อืม เออว่ะ เฮ้ย แต่ฉันว่าถ้าเป็นพวกโซนให้อาหารนั้นน่าจะไม่น่าห่วงมั้ง
อืมไม่รู้สิ
เพราะว่าสัตว์เรายังมีนิดเดียวเองอะ ทุกคนวันนี้ผมมีของดีมาประกวดด้วยนะคะ ของดีที่เรียกว่าแกงปักเป้า
<laughs> ของคุณ
เฮ้ย เราทำเองดิ เราทำเอง
เอาเราทำเองเราทำเองเนี่ย
กินไหมฮะ กินซุปปักเป้าไหมมีพิษนะ
ไม่ได้กินได้กินได้สุกเป้า
เฮ้ย ถ้าทำไม่เป็นก็ต้อง ถ้าทำไม่เป็นก็จะมีพิษอยู่ในนั้น
แต่ว่าเห็นคนกินเยอะมาก <laughs> ที่ตลาดปลา
ใช่ใช่ใช่ นี่
คุณเซฟี่สนีฟี่
เซเซลูน่า ซีฟี่อยู่ตรงนู้น <laughs> อะไรของมึงเนี่ย
<laughs>
อ้าว กูลืมไป กูมีหมึกกล้วย
ซ้ายไปแล้ว
เอ้ย ช่างมาเถอะ ใคร
เฮ้ย
ใครจะเข้าประกวดกับเราบ้างเนาะ
อาหารบนโต๊ะนั่นมันมีของเราไหมไม่มี
ยังไม่ได้ส่งประกวดเลย
อ๋อ
โอ้โห
มันเยอะจังเลยต้องมีคนประกวดเยอะปะ
ใครแข่ง นั่นสิ
เพราะว่าทุกคนในเมืองนี้ทำอาหารเป็นกันหมด
เออ อันนี้กู Amazing มากเลยนะ <laughs> ทุกคน แต่มันก็เป็นเมืองเล็กๆอะ ใครๆเขาก็กินข้าวที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ไม่ไปร้านอาหารกันหรอก
หมดประโยชน์แล้วนะบ้านคุณอะ หมดประโยชน์สำหรับผมแล้ว <laughs> เนี่ยคุณเนลั่นเนี่ยผมไปเจอพูดมาแล้วนะ คุณรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยในโนบิตะ มึงต้องพาคุณเนลั่นไปหาด้วย เขาจะได้กลับไปช่วยงานที่บ้าน
เออ คุณเอตี้จะได้หมดห่วง
คุณเอตี้แบบโอ้ยฉันเหนื่อยนะยามาช่วยฉันหน่อยสิอ้าวพูดถึงปั๊บกูเจอเลยคุณเอตี้ <laughs> ถ่ายยากจริงๆคนคนนี้
คุณเอตี้กำลังระบายความในใจกับชิซุกะอยู่
ดูสิมันไปยืนคุยกับสาวอื่นสาวเออตรงนั้นเป็นคุณยาย <laughs> ไปยืนคุย
คุณใหญ่ สาวเหลือน้อย
ไปคุยกับคุณยายอยู่นั่นแหละแล้วก็ไม่ยอมมาช่วยงานที่ร้านวันวันวิ่งไปเดินแต่หาพูด
ใช่แล้วโนบิตะก็เอาแกงของฉันไป
<laughs> หุบปากจู่ๆมันเป็นแกของผมเจ๊มันเป็นแกของผม
ชินจ้า
<laughs> ใช่แล้วก็เพราะว่าคุณให้ผมมาแล้วมันก็ต้องเป็นของผมสิครับ นั่นนี่
เฮ้ย
ใช้คติเดียวกับมุซาชิ ของของฉัน
ของของพวกเราก็คือของของฉัน
ของของพวกเราก็คือของของของพวกเราของของฉันเอ้ยของของพวกเธอก็คือของของฉัน
อืม
<laughs> ถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่าก็ประมาณนี้นะทุกคน
ใช
มัน่ เป็นฤดูที่เห็ดทัฟเฟิลไม่เกิดนะคะสงสัยเขาจะจงเกลียดจงชังกูมาก
มันต้องมีสักวันแหละ
โอ้โหคุณเพนเตอร์
คุณเพนเตอร์
คุณเพนเตอร์ฮะอีกไม่นานฮะเดี๋ยวผมจะไปหา ไปหาคุณเรื่องคอกม้าเพราะว่าผมสนใจ <laughs> ผมจะได้ทำเอ่อเขาเรียกอะไรผมจะได้มีสัตว์ครบสักทีหรือยังวะหรือเปล่าหรือว่าต้องมีเพิ่มอีก
น่าจะมีแล้ว
อะไรคือน่าจะมีแล้ววะ
ไม่รู้
มึงพูดอะไรออกมา ฉันงงนะเนี่ย ม่อนนี่คือสี่ชิ้นสุดท้ายไม่ถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ย <laughs> ฉันขอโทษนะม่อนนะ ไปลุง ลุงเอาเห็ดก่อนไป เห็ดกูอยู่ใส่ละกูไม่ได้เอามาเลย
<laughs>
เอาไป
นี่ไงในเห็ดในนี้มีเห็ด
กินเลยลุง ผมพร้อมแล้ววันนี้เป็นประกวดอาหารนะถ้าอยากเข้าร่วมก็อันนั้นเลยก็คือยื่นให้เหรอ ไปลุย เอ้า นึกว่าแข่งทุกคนมาพร้อมหน้ากันแล้วสินะงั้นเรามาเริ่มการประกวดกันเลยนึกว่าแข่งกับคนในเมือง
เย้
กูว่าไม่มงไรเฮีย <laughs> มีมงมาแล้วเนี่ย
เออคุณเนเบอร์
ก่อนอื่นขอแนะนำกรรมการนะฮะ คุณเลสเตอร์จากร้านอาหารโอ้ยน่าทานจังเลยอะ แล้วก็คุณทานจากร้านอาหาร
อนุญาตให้คะแนนอาหารทุกท่านนะคะอะไรวะเนี่ย
ขออนุญาต <laughs> เอาล่ะต่อไปเรามาแนะนำผู้เข้าประกวดดีกว่ามงเนเบอร์จากเมืองข้างเคียง
เออ
<laughs> นามสกุลนามสกุล <laughs> โนบิตะ แล้วก็ที่สองคุณโอลิน <laughs> จากเมืองข้างเคียงไอ้เหี้ย
เฉลยเลยเหรอ
แนะนำผู้เข้าประกวดเรียบร้อยแล้วงั้นเรามาเลิกกันเลยเลสเตอร์ทานฝากด้วยนะ แหม คนที่เขามงมาตลอดเขามาไงเอาล่ะเรามาดูเราลงคะแนนเรียบร้อยแล้วมาดูประกาศผลกันเถอะ
เย้
โอ้โหกูรู้ ที่สาม ก็คือ โนบิตะคุณเอตี้ฮะ <laughs> นี่มันไม่ใช่แกงของผมครับ
อาหารอร่อยนะจ๊ะแต่ถ้าชนะยังขาดอีกสองก้าวอร่อยจ้ะ
ตั้งสองเก้าเออ ปีหน้าเอาใหม่เด้อ <laughs> ต่อไปอันดับสองอันดับสองก็คือคุณโอรินจากเมืองข้างเคียง
เย
โอ้โห
้
อร่อย แต่ก็จะมีอาหารอันอื่นอันอันอื่นที่อร่อยกว่า เกือบได้แล้วนะปีหน้าพยายามให้ได้ที่หนึ่งนะ
ไม่มีทางอ่ะ
และสุดท้ายประกาศที่หนึ่งอันสูงเกียรติได้แก่คุณเนเบอร์จากเมืองข้างเคียง
เย้อีกแล้ว
เก่งมากๆเลยทำอาหารได้อร่อยขนาดนี้เนี่ย เก่งกว่าฉันซะอีก
อือหือมันเก่งทุกด้านได้ยังไงวะ
สุดท้ายเรามามอบถ้วยรางวัลกันเถอะ คุณเอตี้กำหมัดแล้วนะ <laughs> ขอให้ทุกคนปรบมือให้กับผู้ชนะ
ถ้วยเต็มบ้านแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห คุณเอตี้บอกว่าเอ๊ะซุปนั่นมันหน้าตาคุ้นๆนะ
อืม
งั้นการประกวดอาหารปีนี้ก็จบแล้วนะ ขอให้ทุกคนพยายามในปีหน้า
เย้
คุณเอตี้บอกไอ้ มันเหมือนมันประจานกูเลยได้ที่สามนี่แสดงว่าอาหารฉันรสชาติไม่ดีใช่ไหม <laughs> คุณเอตี้ได้กล่าว แม่คุณเอตี้ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าคุณว่าอาหารของคุณจะเออแพ้
คราวหน้าเอาใหม่นะคุณเอตี้หมายถึงเรา
เออ คราวหน้าใหม่นะคะคุณเอคุณเอตี้ขออาหารที่มันห้าดาวขึ้น <laughs> คุณเอตี้บอกมึงแค่เอาหินมาแลกกับกูไอเด็กเวน <laughs> เอาของกูไปประจานแล้วยังจะมีหน้ามานั่นอีกอย่างนั้นเหรอคุณเอตี้ได้กล่าว
ไม่เป็นไร
แหม่ เช้านี้เช้าใหม่ มีงานไหมเนี่ยมัน <laughs> มีใครมานัดกูอีกไหมวันนี้
ไม่น่ามีแล้ววันนี้น่าจะว่างนะ
อืม ไม่ว่าง
แต่ว่ามีภารกิจจากรันจิแค่นี้
อืม ลาพระอ้าว อ้าว เฮ้ย
เป็นอะไร
ลุง อ้าวกำลังตามหาภูตน้อยเหรอฮะ
<laughs> อยู่ในโพรงไม้
ไงโนบิตะวันนี้ฉันไม่ได้มาตามหาภูตน้อยหรอกนะ
อ้าว
ฮะคุณเนรันนี่นะ ไอ้เสียมารยาทจะคิดว่าฉันจะเอาแต่สนใจเรื่องพูดดิ
อ้าว
วันนี้ฉันมาเก็บหอยให้ทีรันต่างหากท่านไง ให้ทีรันเหรอ ตรงนั้นน่ะ ลุง
เออ
<laughs> ใช่แล้วเหมือนว่าจะเอาไปทำเครื่องประดับเจ้าตัวว่าถ้าพ่อออกไปข้างนอกก็ช่วยเอาเปลือกหอยมาให้หน่อยนะ ประมาณเนี้ย อือหือ
อยู่ตรงนั้น
เอ้ยให้ผมช่วยหาไหมครับ มึงจะหาทำไมเนี่ย <laughs> ช่วยได้เยอะเลย ตรงนั้นนะลุง
หัวมุมอะ
ข้างๆมึงอะโนบิตะ คุณเนรันดูสิตรงนี้มีเปลือกหอยตกอยู่เยอะเลย อืม คุณเนรัน คุณ
งูฉกตายแล้วบ้างเนี่ย
ดูสิโนบิตะคุงรอยเท้าเล็กๆต้องเป็นของภูตน้อยแน่เลยอ่ะ มันอาจจะผมเป็นของปูก็ได้ เดี๋ยวลุง ทางนี้ ทางนู้นก็มี เอา
เอา
ลุง เอาแต่คิดเรื่องภูตน้อยตลอดจริงๆนั่นแหละ มันอาจจะเป็นรอยเท้าปูก็ได้ลุง
เอาแล้วหอยของที่เราล่ะ
เอา
เอาปลาดาวไหม
ลาพาดเอ้ย มึงมึงช่วยไปเรียกคุณลุงเมื่อกี้นี่กลับมาได้ไหม <laughs> นี่ลาพาไปพ่อขอปลาดีๆนะลูกดีเอาไปลูก
เออ เอาไปเลยปลาทู
พ่อขอปลาในตำนานลูกพ่อจะไปขาย
<laughs> ฉันไม่ให้หรอกอ้าว
เฮ้ย อ้าว I love you คุณซีฟีอยู่บ่เนาะ คุณซีฟีครับ
คราวนี้ไม่ใช่หมึกกล้วยธรรมดาอีกต่อไป
นี่คือสิ่งที่คุณเลิฟที่สุดในชีวิตแล้วคุณซีฟี
พุซซี่ปี
ยูไซอ่ะ มา เดี๋ยวกูต้องเล็งกัน อันนี้รับแล้ว อ้าว
อ้าว
อ๋อ
<laughs>
เราไปเจอกันในป่ามาสินะ เสียใจด้วยนะ ลุง ผมมา
ดูคอกม้า
ใช่แล้ว เพราะว่ารู้สึกฤดูนี้ผมจะได้เออเงินเยอะจากการไปตกปลานี้ สองหมื่นหกเลยนะเว้ย ปลาในตำนานในฤดูนี้มันตกง่ายจริงๆ อ้าว
อ้าว
ขาดไม้ ไม้อะไร
ไม้ ไม้
เนี่ย เมื่อคุณมี เมื่อคุณมีตังค์แต่กำบัง <laughs> แต่กำบัง
ไม้ไม้นี่น่าจะมาตัดแถวบ้านลุง
ลุงจ้า ผมพร้อมแล้วที่จะตัดหญ้า เอ้ย ตัด ตัดต้นไม้ <laughs> แต่ว่าเอาไว้วันหน้าแล้วกันนะทุกคน
เออ
<laughs> เพราะว่า เพราะว่าวันนี้มัน เหนื่อยเหลือเกิน
มันเออเดี๋ยวค่อยไปปล้นไม้แถวบ้านลุงเพนนะฮะ
ลุงเพนบอกมึงซื้อจากกูก็ได้ จะขนาดนั้น
<laughs>
<laughs> แต่มันแพงไงลุง อ่ะเจอกันใหม่ครับ
เออ
อี พี หน้า
บายบาย
ฝันดีครับผม
おやすみ。